สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะคะ วันนี้เราจะมาชิมร้านอร่อยตลาดนางเลิ้งกัน อันนี้เป็นกล้องประจำที่ออนใช้นะคะ วันนี้พัง พี่เนยก็เลยเป็นตากล้องจำเป็นมาให้ วันนี้ใช้กล้องตัวใหญ่ไม่แน่ใจว่างานจะออกมาเป็นยังไงเนาะ มา ชิมขนมถ้วยตะไลแม่มณฑานะคะ กล่องละ 35 บาทมี 6 ชิ้น และขนมใส่ไส้ขายเป็นชุด ชุดละ 30 บาท เริ่มชิมขนมถ้วยก่อน นี่คือ1ชิ้นนะคะ โอ้โห แป้งแบบนุ่มละลายละลาย แป้งละลายเนียนละมุนมาก กะทิจะมีความเค็มปลาแรมนิดๆหวานมาที่เด็ดก็คือรสสัมผัสของแป้งที่มันนุ่มละลายละมุนไปเลยอะค่ะ กินแล้วกินเพลินมากๆ ถ้ากินร้อนๆจะฟินขนาดไหนไม่ขนาดกินเย็นๆแล้วเนาะ ต่อมาชิมขนมใส่ไส้นะคะ อันนี้กินทั้งชิ้นเลยนะ ที่เด็ดคือไส้ หอมมากมะพร้าวหอมน้ำตาลมาก ตัวแป้งเนี่ยเขาจะเน้นความละลายเหมือนขนมถ้วย ชิมสาคูไส้ปลากล่องละ 45 บาทนะคะ <laughs> อันนี้คือ 3 ชิ้นใน 1 คำนะคะ แป้งเขาไม่ได้เป็นเม็ดเม็ดสาคูแบบที่คุณเคยนะคะ จะนุ่มๆหยุ่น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 แล้วตัวไส้นี่คือเข้มข้นมาก อันนี้เป็นสาคูไส้ปลานะคะ รสชาติเขาจะคล้ายๆกับไส้มันสิบกินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว ทีนี้จะลองชิมแบบครบเครื่องกล่องนึงเนี่ยเขาจะให้กระเทียมเจียวพริกขี้หนูแล้วก็ผักเคียงมาเนาะชิมนะคะ มันจะมีรสชาติเพิ่มเข้ามามีความเผ็ดมีความฉุนของผักแล้วก็หอมกระเทียมกินกับเครื่องเคียงแล้ว เด็ดหยุดยากมากต่อมาปากหม้อนะคะ ปากหม้อนี่จะมีแต่หมูนะกินแบบครบเครื่องไปเลย เขาจะออกแนวเหมือนขนมนิดๆค่ะจะหวานๆเค็มๆนะแล้วก็จะมีรสสัมผัสของถั่วของหมูให้เคี้ยวกรุบกรุบกรอบๆนะอ๋อแล้วตัวแป้งก็ทีเด็ดแป้งเขาจะเป็นแนวนุ่มหนึบ แต่ว่าด้วยความบางของแป้งเขาอ่ะมันทำให้มันเกือบจะละลายเป็นนุ่มหนึบที่เกือบจะละลายแต่ไม่ใช่แป้งแบบแนวละลายต้องลองชิมกล่องละ45หมดเลยร้านสาคูแม่สะอิ้ง ชิมไส้กรอกปลาแนม งงมากเราลองแยกชิมแต่ละส่วนดูนะคะเฉพาะตัวปลาแนมเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อปลาช่อนใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ส้มซ่านะคะมันจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนวลๆอ่อนๆเนาะได้กลิ่นปลาเล็กน้อยเครื่องเคียงของปลาแนมเนี่ยจะมีกระเทียมดองถั่วคั่วแล้วก็พริกขี้หนูสดไว้กินคู่กันนะคะเอามาห่อด้วยใบชะพูนะแล้วก็กินแหนมกับไส้กรอกหมูหรือไส้กรอกข้าวในชุดเล็ก50 บาทเนี่ยจะให้มาทั้ง2แบบเลยไส้กรอกห หมูก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับไส้อั่วมีกลิ่นเครื่องแกงอ่อนๆติดหวานเล็กน้อย ถ้าเป็นไส้กรอกข้าวก็คือจะเป็นข้าวเม็ดๆเลยมีความกรุบๆแล้วก็จะออกหวานนิดๆเหมือนกันมันจะเป็น ของว่างของคาวที่มีรสติดหวานนะคะ เดินมาจากลานจอดรถด้านหลังเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายมือจะเป็นขนมไทยแม่สมจิตนะคะซึ่งวันนี้ปิดเลี้ยวขวาก็จะเจอกับไส้กรอกปลาแนมแล้วก็สาคูย่าสะอิงนะคะโซนบริเวณที่คล้ายๆ food court เนี่ยเดินเข้ามา จะเจอขนมถ้วยตะไลแม่มณฑานะคะตรงข้ามกับขนมถ้วยตะไลแม่มณฑาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแคะสุวิมลอันนี้ก็ดีเครื่องดีแล้วถ้าเดินเลี้ยวทะลุมาจากขนมไทยแม่สมจิตก็จะมาเจอก๋วยเตี๋ยวเนื้อนางเลิ้งนะคะวันนี้เราสั่งเกาเหลาเนื้อรวมไปแล้วก็บะหมี่แห้งเนื้อตุ๋นเนาะ ชิมกันเกาเหลาเนื้อรวมนะคะใส่ทุกอย่างเครื่องในเนื้อตุ๋นลูกชิ้นน้ำซุปหอมเนื้อเค็มอมหวานเบาๆแต่ว่าก็มีความเนื้ออยู่ในนั้นน่ะกลมกล่อมแต่ละชิ้นนี่คือให้มาชิ้นใหญ่ๆตุ้มๆทุกอย่างคือเปื่อยไปหมดเลยนะคะต่อมาบะหมี่แห้งเนื้อตุ๋นเป็นเส้นบะหมี่ feel มาม่า ที่หอมซีอิ๊วดำแต่ว่าเป็นซีอิ๊วดำแบบเค็ม แล้วก็มีความหอมเนื้อเสน่ห์ของร้านนี้นอกจากเครื่องในเนื้อตุ๋นจะเปื่อยนุ่มมากๆให้ชิ้นโตแล้วนะคะเราว่าพ่อค้ามีส่วนมากพ่อค้าทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้เกาเหลารวม80 บาทบะหมี่เนื้อตุ๋น60 บาทน้ำแข็งเปล่า2 บาท ร้านแกงกะหรี่สตูหมูนะคะชื่อร้านก็คือร้านแกงกะหรี่เลยเนาะเดินออกมาจากทางหลังร้านตลาดนางเลิ้งนะคะตรอกนางเลิ้ง1แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาชามละ45 บาทกุนเชียงเส้นละ20วันนี้ไข่ต้มหมดนะคะข้าวแกงกะหรี่เขาไม่จืดนะตอนแรกเราเตรียมใจไว้ว่าจะจืดๆจีนๆแต่ไม่รสเค็มอ่อนๆนวลๆมีหวานตลบท้ายนิดนึงพอให้มันกลมกล่อมหอมผงกะหรี่แล้วก็มีความเผ็ดร้อนเบาๆกินคู่กับกุนเชียงมันเข้ากันมันหวานๆฟินๆนะคะเขาจะมีซีอิ๊วดำกับน้ำปลาให้ด้วยนะคะตอนแรกกินคู่กับพริกชี้ฟ้าก่อนถ้าอยากเผ็ดมากๆก็พริกขี้หนูก็มีให้เนาะเค็มอมหวานอ่อนๆหอมผงกะหรี่เผ็ดร้อนเบาๆหมูนุ่มเด้งๆด้วยไม่เหนียวจานที่2คือข้าวสตูลิ้นหมูลิ้นหมูเขาจะหั่นพอดีชิ้นบางๆไม่หนามากนะคะมันจะมีความกรึบๆเล็กน้อยเด้งๆหน่อยๆน้ำสตูคือหอมมากหอมแบบเหมือนข้าวหมูแดงผสมข้าวสตูทางสงขลารสเค็มอมหวานอ่อนๆเหมือนกันแต่ว่าความเด่นก็คือหอมแล้วก็เป็นร้านที่แม่ค้าน่ารักใจเย็นใจดีน้ำลำไยก็เด็ดน้ำชาจีนก็หอมใบเตยด้วยนะคะจานละ45 บาท สรุปตลาดนางเลิ้งวันนี้นะคะ ต้องเล่าก่อนว่าเป็นสภาพที่กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เอากล้องออกไปซ่อมฝ่าฝนไปนะคะ ตอนนี้ใกล้จะนอนแล้ว แต่ว่าเราจะต้องสรุปก่อนว่าตลาดนางเลิ้งวันนี้สำหรับเราคือสำหรับออนนะเขาเป็นตลาดที่มีอาหารโบราณ มีขนมโบราณหาทานยากอยู่นะคะ แล้วก็ขนมไทยเนี่ยความอร่อยเข้มข้นของวัตถุดิบอะเหมือนอยู่ต่างจังหวัดแบบที่เราชอบไปกิน แล้วราคาก็ไม่ได้แตกต่างกัน บางอันก็ถูกกว่าด้วย
อืมใช่
ร้านที่ออนชอบที่สุด 3 อันดับแรกของวันนี้นะคะ อันดับแรกออนยกให้แกงกะหรี่หมู ข้าวสตูลิ้นหมู
อืมอืม
เป็นอันดับหนึ่ง อันดับที่2ยกให้ขนมถ้วยตะไลแม่มณฑานะคะ อันดับที่3ก็ให้เนื้อตุ๋นนางเลิ้ง ขอแถมอีก2ก๋วยเตี๋ยวแคะสุวิมลที่ออนเคยไปกินรอบที่แล้วนะคะ ออนชอบเครื่องลูกชิ้นเขาถือว่าโอเคเลย แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง ร้านขนมไทยป้าหง
อืม
ถึงเขาจะมีการตลาดที่ค่อนข้าง hard sell นะ แต่ว่าข้างในร้านเขาอะมีขนมไทยโบราณหากินยากเยอะเหมือนกัน อย่างอันนี้นะคะเป็นข้าวเม่าพอดีแบตหมดก่อนก็เลยไม่ได้เล่าข้าวเม่า50 บาท อันนี้ชิมไปเยอะมากละหวานน้อยกินเพลินๆมะพร้าวเยอะนะถือว่าโอเคเลย
อืม
ไปเดินเลือกได้ข้างในไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าคุณพี่ข้างหน้าร้านเขาจะหลอกนักท่องเที่ยวไม่นะ ขนมเขาโอเค โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วง
<chuckles> ข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อย
ใช่ข้าวเหนียวมูนเขาดีมากเลยตัวข้าวเหนียวมูนเข้มข้นแวะไปชิมได้แค่50
อืม
บาท จานเบลอ ร้านอื่นที่ไม่ได้ชิม เพราะว่าปิดเพิ่มขึ้น
ปิดและไปไม่ทันคือเขาขายหมดแล้วอืม
ใช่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 
เห็นด้วยครับ
ไม่ของคุณต้องเรียงอันดับที่คุณชอบไปสู่ผมรู้นั่นคือ
ต้องเรียงด้วยเหรอ
ต้องเรียงด้วย
เนื้อตุ๋นนางเลิ้งครับโหสุดยอด
ถูกต้องค่ะ
ให้เยอะมากราคาดีมากพ่อค้าก็น่ารักที่สุดเลยขนมถ้วย ร้านชื่ออะไรนะ
ขนมถ้วยตะไลแม่มณฑา
อืมสุดยอดอร่อยมาก
<laughs>
ร้านที่สามเหรอให้เป็นร้านที่ไม่ได้กินวันนี้แล้วกันครับก็คือร้าน
ก๋วยเตี๋ยวแค่สุวิมล
ใช่ใช่
อันน่อ
อืม
นี่คือตัวเล็ก สวัสดีท่านผู้ชมเราสวัสดีครับ ซื้อสติกเกอร์ขอค่าข้าวเปียกของผมด้วยนะครับ
<chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคขอบคุณ
ไป
พอแล้ว ตลาดนางเลิ้งมีที่จอดรถด้วยนะคะ ชั่วโมงละ 20 บาท ถ้าจอดเหมาวันก็ 100 บาทนะคะ จอดได้ประมาณ 20 คัน เรามาถึงที่เนี่ย 10 โมง เราได้คันสุดท้ายพอดีฉิวเฉียด ถ้าที่จอดรถหลังตลาดนางเลิ้งเต็มเนี่ย จะมีวัดใกล้ๆอยู่ 2 วัดก็คือวัดแคนางเลิ้งกับวัดสมนัสนะคะ ก็ไปอาศัย ร้านปิดอีกแล้ว เราจะมาเก็บร้านขนมไทยแม่สมจิตนะคะ จะมากินถั่วแปบไส้กุ้งเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปแก้มือขนมเบื้อง วันนี้จะมาเก็บให้สมบูรณ์ แต่ก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ ไปกินขนมเบื้องกันต่อ โอเค เรามาทานร้านขนมเบื้องแล้วนะคะ ขนมเบื้องย่าแช่ม คราวนี้เรามา 10 โมงเช้านะคะ ได้กินเลย เราสั่งขนมเบื้องยวนไม่ใส่ไข่มา 1 จานนะคะ แล้วก็ขนมปังหน้าหมู 1 ชุด ขนมปังหน้าหมูหอมเครื่องหอมพริกไทย ก็จะมีความกรอบจากการที่เขาเอาไปอังบนเตาถ่าน ขนมเบื้องยวนแบบไม่ใส่ไข่จะเป็นแป้งกรอบๆเบาๆ แล้วก็มีไส้ ไส้เนี่ยจะมีถั่วงอกมะพร้าวขูดแบบเค็มๆ เต้าหู้ ผักชี มีใบมะกรูดแซมเล็กน้อย มีกลิ่นฉุนตัดรส รสโดยรวมจะหวาน อมเค็ม หอมพริกไทย กินเปล่าๆ โดยที่ยังไม่ได้พึ่งอาจารย์ ก็กินได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อาจารย์ก็จะมีลักษณะพิเศษคือใส่ขิงเข้ามา มีความเปรี้ยวๆหวานๆ นอกจากแตงกวาพริกหอมแดงปกติแล้วเนี่ยมีขิงเข้ามาด้วย เห็นคนสั่งแบบใส่ไข่เยอะเหมือนกัน ก็น่าจะดี แต่ถ้าคนชอบแป้งเบาๆกรอบๆออนว่าไม่ใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ ถ้าแบบไม่ใส่ไข่อ่ะ ได้เร็ว กรอบอร่อย ถ้าใส่ไข่อ่ะนั่งรอ อันนี้สั่งแบบไม่ใส่ไข่กินรอ แล้วก็สั่งใส่ไข่กลับบ้าน ปากก็บ่นอิ่มอิ่มแต่ว่า <laughs> มาซ้ำนะคะ ร้านขนมไทยป้าหงนะข้าวเหนียวมูนเขาดีจริง อร่อยจริง แล้วก็มีขนมไทยต่างๆ มากมาย ซื้อข้าวเม่าทรงเครื่องกับกรอบเค็มมาด้วยนะคะ อันนี้มา ซ้ำร้านที่กินแล้วอีก พี่เนตรมากินเนื้อตุ๋นนางเลิ้งเหมือนเดิมนะคะ เพราะติดใจ โอ้โห สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
หมีเป็ดมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ซื้อสะสมเป็นของฝากของใช้กันได้ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ